ในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งแน่นอนระเบียบวาระการประชุมเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยแล้วว่าเอ๊ะสัปดาห์นี้สสจะประชุมเรื่องอะไรกัน ก็มีเรื่องของงบประมาณที่สำคัญนะคุณสรันทร
ค่ะ
พระราชกำหนดเงินกู้ 5 แสนล้านบาท ที่ทางคณะรัฐมนตรีได้นำเสนอเข้ามานะครับและสภาผู้แทนราษฎรพรุ่งนี้จะพิจารณาว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติพรกเงินกู้ 5 แสนล้านบาทนี้นะครับโดยคุณชวนหลีกภัยก็ได้พูดคุยกับสื่อมวลชนแหละครับว่าสัปดาห์นี้สภาผู้แทนราษฎรก็จะมีวาระสำคัญในการพิจารณาอนุมัติ หรือไม่อนุมัติพรกเงินกู้ 5 แสนล้านบาทนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนก็สอบถามว่าวันเดียวเนี่ยพอไหมซึ่งคุณชวนหลีกภัยก็บอกนะครับว่าหากวันพรุ่งนี้คือวันที่ 9 มิถุนายนเนี่ยนะครับตามที่วิปได้คุยกันในเบื้องต้นเนี่ยจะใช้เวลาในการพิจารณาเพียง 1 วัน แต่หากไม่แล้วเสร็จนะครับก็สามารถที่จะต่อไปได้อีก 1 วัน ก็คือวันพฤหัสบดีที่ 10 มิถุนายนได้นะครับนอกจากนี้ทางคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้พูดถึงเรื่องของการพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ปีพุทธศักราช 2560 โดยบอกว่าสัปดาห์หน้านะครับจะมีการหารือกับประธานวุฒิสภาศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับในส่วนของการประชุมร่วมกันของรัฐสภาที่จะพิจารณาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะพูดถึงการกำหนดวันและเวลาการประชุมที่ชัดเจนรวมไปถึงจะเชิญวิปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐบาลวิปฝ่ายค้านวิปของวุฒิสภารวมไปถึงเจ้าของญัตติได้มาหารือแนวทางในการประชุมร่วมกันเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการระบาดของโควิด -19 หากการประชุมร่วมกันของรัฐสภาคุณผู้ชมนึกภาพตามนะครับจะมีสสอย่างน้อยเกือบ500 คนสว250
ค่ะ
คนเนี่ยนะฮะก็จะมีคนมาร่วมประชุมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวโดยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับยืนยันว่าจะต้องมีการประชุมอย่างแน่นอนแต่ต้องรอเวลาที่เหมาะสมและสถานการณ์ต่างๆจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญด้วยนะครับ